อ้าวเราเก็บมะม่วงไว้ในเข่งเหรอ
ชีวิตที่พอเพียงใช้มีแค่เพียง
นี่ไงมะม่วงแก้วขมิ้นเนี่ย
เกษตรกรรม นำมาใช้ในชีวิตประจำวันทั้งคุณ
เดี๋ยวเอามะม่วงไปเอามะม่วงไปกินนะนี่ฮะ
และฉันเราทำกันพอ
โอ้มันดกลูกมา
เฮียเห็นเฮียเห็นมะม่วงฉันไหมเนี่ย
ประมา
ลูกมาจากบ้านโป่งมันเก็บไป
เนี่ย
โอ้
เดี๋ยวเฮียเก็บไปกิน
โอ้โห
จะเป็นทะเลห
ปลูกอะไรก็เต็มไปหมดเลยอ่ะ
ดูดู
เนี่ยเฮียเดี๋ยวเฮียเก็บไปกินเนี่ย
คลิปที่ท่านเห็นนี่ครับเป็นคลิปของ ร้านหลวงพ่อต้นกล้าดาวเรืองเกษตรล่ำซำนะครับ เกษตรล่ำซำครับต้นกล้าดาวเรืองแล้วก็เมล็ดพันธุ์ดาวเรืองสายพันธุ์ดีนะครับพร้อมคำแนะนำดีๆตลอดเส้นทาง วันนี้ผมมาที่ตรงนี้เขาเรียกคลองอะไรพ่อ
ของเก้าฮะ
คลองเก้า คลองเก้าจังหวัดนครนายกเนาะ
ไม่ใช่ปทุม
หรือ ยังปทุมอยู่เลยพ่อ
ปทุมฮะ
แล้วต้องไปองครักษ์ถึงจะเป็นนครนายก
ใช่ครับผมติดต่อกัน
เป็นเขตข้อต่อกัน
ใช่
คลองเก้าจังหวัดปทุมธานีนะครับใกล้ๆนี่เองเลยไปเป็นคลองสิบผมจะรู้จักแต่เป็นหนองเสือเนาะ
ใกล้ๆใช่ใช่ใช่นี่ก็ขึ้นอยู่กับอำเภอหนองเสืออยู่
คือเขตนี้ครับ นี่คือลูกค้าประจำของเราเลยนะครับ คุณพ่อคุณพ่อชื่ออะไรผม
เชื่อเจริญนะ
คุณพ่อเจริญ นี่สั่งผมประจำเลย ผมไม่มีโอกาสมาเยี่ยมเลยครับนี่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้ออกมาเยี่ยมท่านนะครับรู้สึกดีใจมาก เห็นสวนนะครับเหมือนสวนเศรษฐกิจพอเพียงเลยทุกอย่างครับอยู่ในนี้ครบวงจรหมด น้ำมีปลาจำนวนมาก รอบๆมีกล้วยมีมะม่วงครับเสร็จสับ เด็ดมะม่วงกินมีกล้วยกินด้วยมีน้ำมะพร้าว แต่สำคัญคือสวนนี้ครับปลูกเริ่มหันกลับมาปลูกดาวเรืองเป็นอาชีพได้สักประมาณ หนึ่งปีนะคุณพี่เนาะ ถ้าถ้าทำจริงจังเนี่ย
ถ้าเอาเอาต้นกล้าของเฮียมาก็ปีขวานะ
ประมาณปีกว่าๆเอเส
ฮะปีขวาเมื่อก่อนผมก็ลงเปะปะไงสั่งพันนู่นพันนี่มาไม่ได้เรื่อง
ช่วงหลังนี่พอมาเจอเกษตรล่ำซำเราเป็นไงคุณแม่คุณพ่อ
ก็สบายเลยตอนนี้สบาย
เป็นเงินเดือนดาวล้าน
<laughs>
ผมเคยลง YouTube ไปว่าเออปลูกดาวเรืองก็สามารถรวยเป็นเงินแสนได้แต่ผมมาเจอคุณพ่อเจริญพ่อเจริญกับคุณแม่ก็บอกว่าไม่ใช่แล้วนะ ดาวเรืองนี่มันต้องปลูกดาวเรืองเงินล้านผมก็ตกใจเลยเอ๊ะทำดาวเรืองเงินล้าน เราก็มาเจอกับเกษตรกรตัวจริงเลยนะ ดูวิธีการทำครับโอ้โหผมประทับใจสวนมาก หนึ่งคือสวนนี่สะอาดสะอาดมากเลยทั้งทั้งที่ คือรู้รู้สึกว่าการทำงานมันจะยากนะถ้าเป็นร่องสวนลักษณะนี้แต่คุณพ่อกับคุณแม่ทำได้เนียบมากมีที่พรวนดินอันเล็กๆนะครับ
มีเรียบร้อย
ข้ามเรือมาก็ใส่มาเลยนี่เมื่อกี้ผมก็ข้ามเรือมาแล้วครับเนี่ยล่องมาเรื่อยๆ คุณพ่อก็ฉีดยาประจำด้วยวิธีการปลูกดาวเรืองของท่านนะครับท่านจะขึงตะข่ายนะครับเนื่องจากว่าเป็นเกษตรกรที่เป็นชาวสวนเก่าอยู่แล้วนะครับ ขึงตะข่ายขึงสองชั้นเลยสังเกตครับตรงนี้ที่มือผมเล็กๆเนี่ยเป็นตะข่ายชั้นหนึ่ง อายุประมาณยี่สิบวันนี้ท่านจะขึงชั้นที่หนึ่งก่อน นะครับ แล้วก็ให้ต้นนี้เขาแทงขึ้นมาเอง พอโตอีกสักหน่อยพอได้ลำหน่อยเขาจะปลูกชั้นที่สองนะครับ อันนี้คือปลูกสองชั้น
กันล้ม
การล้มเลย แล้วก็ท่านบอกว่าตั้งแต่ทำมานะครับ ไม่เคยประสบปัญหาเกี่ยวกับ
เรื่องล้มไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มี
หน้าฝนหน้าอะไรก็สบาย
ไม่ล้มมาก็ไม่ไม่เรื่องล้ม
ไม่กลัวเลย เนี่ยครับ ตั้งใจทำสักอย่างครับ เราเราดักอุปกรณ์ไว้ก่อน ทั้งที่ฤดูนี้ผมบอกว่าต้นเขาจะไม่สูงมากนะครับ ฤดูหนาวเนี่ย แต่ปรากฏว่าผมพ่อเจริญเนี่ยไม่ไม่ไม่เตี้ยเลย คุณพ่อเจริญเจอผมบอกว่าเนี่ยต้นชุดนี้ไม่ค่อยสูงมากนะ แต่ผมบอกว่าไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่สูงนะต้นนี้สูง แล้วก็ค่อนข้างจะดีด้วย โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยไม่มีเลย ก็คือฉีดยาอยู่สม่ำเสมอ
ใช่
คุณแม่สังเวียนนี่เป็น เอฟ ซี ผมตัวจริงเลย บอกว่าลง YouTube ปุ๊บเนี่ย กดไลค์กดแชร์เป็นคนแรกเลย แล้วก็ดูอยู่ตลอดเวลา มีอะไรเปลี่ยนแปลงอัปเดตเกี่ยวกับเออสายพันธุ์ดาวเรืองนี่คุณแม่ก็จะติดตามตลอด มียามีอะไรมีปัญหานี่ ท่านเป็นผู้สูงวัยแล้วครับ แต่ว่าก็สื่อสารกับผมอยู่ตลอดเวลา
เหมือนเข้าโรงเรียน
ถ้าได้ยินเสียงแวบๆนะครับ ท่านจะอยู่ด้านหลังอีกท่านหนึ่ง ก็คือ คอยประสานงานกับผมตลอดว่าเออใบลักษณะแบบนี้ฉีดยาอะไร ฉีดขั้นตอนไหนเนี่ยส่วนมาก ก็เลยไม่ค่อยได้เจอโรคภัยเนื่องจากว่าฉีดยาสม่ำเสมออยู่ตลอดเวลานะครับ ผมมาที่นี่ผมก็เพิ่งทราบนะครับว่า ดาวเรืองเนี่ยเวลาเสียขึ้นมาเนี่ยโยนให้ปลานี่ปลาปลาทานได้
ให้ปลากิน
ปลากินเยอะด้วย แล้วก็แย่งกันกินด้วยครับ โอ้โหผมว่าเออ ดาวเรืองเราก็เป็นอาหารปลาได้นะ
อาหารปลาชอบด้วย
ชอบด้วย แล้วปลาของพ่อก็ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ
<laughs> ชอบด้วย
เอาเรามาเดินชมสวนกันใหญ่ครับ สวนค่อนข้างที่จะสะอาดเลยครับเนี่ยไอ้ต้นข้างๆมันเป็นต้นหญ้าหรือต้นอะไรพ่อนี้
นั่นน่ะโยนให้ปลากินหมดนั่นเนี่ย
นี่คือต้นอะไรพ่อนี้
ต้นหญ้าฮะ
หญ้าเหรอครับนี่ก็หญ้าอะไรเนี่ย
ครับ เนี่ย
ต้นหญ้าพ่อค่อนข้างอ่อนนุ่มอ่ะ
อ่อนนุ่มเนี่ยโป
มันมันไม่ใช่หญ้าใบแทงอะนะ
ปูสนามได้เลยเนี่ย
นะ
เนี่ย
ครับ
เนี่ยดูดูปลา
นั่น ก็เนี่ยมันถึงไม่มีรกเนี่ยเพราะว่ารกไปก็โยนให้ปลากิน แล้วมันก็กินด้วย
ดอกเสียหญ้าเยอะเนี่ยบางทีก็ถกโยนนี่น่ะดูเนี่ยน่ะเดี๋ยวจะหาว่าผมโกหก
อืม มันไหนมันก็กินจริงๆด้วย เนี่ยครับธรรมชาติบำบัด แต่ต้นหญ้าท่านสวยนะแล้วก็นิ่มด้วย
นิ่มปัดเลยเนี่ย
นี่ดิ ไปปูสนามได้สบายต้นหญ้าเขาเรียกหญ้าอะไรนะ
ได้เนี่ยปูไม่สูงไม่สูงก็จะอยู่แค่นี้แล้วเขาก็มีดอก
เออ ใครมีความรู้ครับเนี่ยสวยด้วย ช่วยบอกผมที วันนี้เขาชื่อหญ้าอะไร
นั่นน่ะสวยมีดอกสีเหลืองด้วยนะ
ครับเนี่ย ดอกก็สวยด้วย
แล้วเขาไม่สูงแล้วก็แค่นี้แหละ
อืมกลายเป็นวัชพืชเฉยเลย
เนี่ยดูแล้วก็มีง่ายเลยนั่นน่ะนั่นน่ะ
ของพ่อนี่ก็ผมดูแล้วก็ไม่มีโรคไม่มีภัยอะไรมีอาจจะมีแมลงเพี้ยไฟนิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่ค่อยเป็นปัญหาสำหรับเรา ต้น อันนี้ยังไม่ได้ตัดเลยสักมีดนะครับ
ยังยังฮะใกล้แล้วเนี่ย
น่าจะประมาณสักเจ็ดวันนะครับ
ครับผมนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
ผมคิดว่าประมาณนี้เจ็ดวันจะตัดได้ ท่านดูลักษณะทรงดอกครับ ผมเลยไม่อาจจะเดินเดินไปอาจจะเจอดอกที่มันเต็มเต็มเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ นี่คือทรงดอกที่มันยังไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เต็มนะครับ
ยังไม่เต็มยังไม่เต็ม
ผมจะลองเดินดูว่ามันมีทรงไหนดอกที่ว่าโอ้โหมัน มันบึ้มบั้มกับชาวบ้านเขาแล้วปลูกได้ค่อนข้างเสมอครับว่าดอกมันจะไม่มีว่า ใหญ่กว่าชาวบ้านเขาแล้วแทงตัวขึ้นมาไม่ค่อยมี
ตูมใหญ่มากเลย
ตูมใหญ่มาก ดอกต้องโอ้โหใหญ่มากเลย ส่วนมากพ่อขายนี่พ่อชอบขายดอกใหญ่มาก ดอก ดอกดอกรองดอกกลางดอกเล็ก
ชอบดอกใหญ่
ดอกใหญ่แบบบึ้มๆเลย
ครับมันจะได้เยอะหน่อย
ยิ่งใหญ่ยิ่งดีเลย
ครับผม
ตลาดที่ถ้าถ้าสมมติว่าเรามีดอกใหญ่ๆสักหมื่นหนึ่งเนี่ย มีคนซื้อหมดไหม
หมดหมดฮะ
เขาเอาหมดเลย
เอาหมดเลย เอาหมด
ดอกดอกกลางดอกเล็กมีเท่าไหร่เขาก็เอาหมด
เอาหมดเอาหมด
อ๋อ
แต่ว่าทยอยตัดแต่ว่าเขาเอาแม่ของเราเสียหายเลยอ่ะ
อืม เวลาตัดพ่อใช้คนงานกี่คนกี่คน
ไม่รับ สองคนนี่แหละนี่สองคนตายายนี่แหละไม่เคยจ้างคนอื่นเลยไม่เอา
สองคนตายายตัดแค่นั้นเอง ตัด ตัดกันทุกวัน
ทุกวัน
นี่ของจริง
อืม นี่ไงเห็นไหมล่ะ
ไม่เคยจ้างใครเลย
เกษตรตัวจริง
ล็อกนี้ล็อกนี้เอ่อที่ผมนับนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกล็อกเนี่ยกี่สองพันต้นใช่ไหมพ่อตัวนี้ ใช่ไหม
งวดนี้พันพันห้านะเราเนาะอันนี้พันห้าเนี่ยที่เป็นดอกนี่พันห้า
โอ้พันห้าหนึ่งพันห้าร้อยต้นครับเห็นไหมครับ ปลูกดาวเรืองเนี่ยผมต้องบอกว่าการปลูกดาวเรืองเนี่ยบางทีไม่จำเป็นต้องไปโอ้โหนับเงินไปอะไรมากมายขอให้เรามีหนึ่งมีลูกค้าครับ มีคนมารับเรามีปัจจัยดีๆนะครับมีสถานที่ที่เหมาะสมมีที่ให้เราสับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา ไอ้ที่ว่าพันห้านี่คือล็อกแค่ล็อกเดียวนะครับท่านสังเกตว่า
ใช่เลยใช่ใช่
มีล็อกตรงนู้น
อันนั้นของเก่าอ่ะอันนั้นอันนี้ครับ
นะครับแล้วก็ล็อกตรงนู้นเห็นไหมครับซึ่งรวมแล้วนี่มัน มันหลายมันหลายต้นครับ ถ้ารวมกับต้นใหม่ที่กำลังจะมาอีกเนี่ยมันตกอยู่ประมาณห้าหกพันต้นได้แล้วคือเหมือนกับเศรษฐกิจพอเพียงครับเราหมุนเวียนทำไปเรื่อยๆแล้วก็จะหนึ่งคือจะไม่เหนื่อยมากสองได้รายได้ที่ค่อนข้างมั่นคง ถ้าเป็น รายได้เฉลี่ยนี่พ่อ เอาเป็นว่า ต่อรอบที่ตัดครั้งหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยนะ
นู่นต้องถามแม่บ้านเขาแม่บ้าน
แม่สังเวียนได้ประมาณเท่าไหร่แม่
ต้องถามแม่บ้านเขา
เมื่อเช้าตัดไปสระเนี่ยบนรอบๆเนี่ยเมื่อเช้าได้มา
ตัดไม่เต็มที่รดน้ำไม่เช้ามันเปียก
สามพันห้าสามพันห้าเกือบเกือบสามพัน
สอง ต่อต่อรอบนะครับไม่ได้ว่าต่อต่ออาทิตย์หรืออะไรรอบหนึ่งนะมีรายได้ประมาณสามถึงสี่พันบาท ก็คือสองวันถึงสามวันเท่านั้นเอง
ใช่
อ่า ก็แสดงว่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ยอาจจะตัดสองมีดถึงสามมีดแสดงว่ามีรายได้เฉลี่ยเนี่ยประมาณอาทิตย์ละหนึ่งหมื่นบาทนะพ่อเนาะต้องได้นะ
ได้ได้
โดยโดยเฉลี่ยนะ
ใช่ครับ
ยิ่งยิ่งถ้าเป็นอย่างเนี้ยเพิ่งจะตัดมีดแรกนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆนี่โอ้โหสบายเลย
ได้เอาได้เนื้อเนื้อเลยเงินล้วนๆ
เผลอๆมีดแรกก็ ตอนนี้
มีดแรกก็ส่วนใหญ่ก็รู้สึกว่าจะไม่ได้เท่าที่
เล็มๆนะมันเล็มๆ
คล้ายเล็มๆครับ
ถ้ามีดที่สามนี่
มีดสามกำลัง
ได้เรื่องเลย
ได้เรื่องเลย
เคยได้สูงสุดมีดหนึ่งกี่บาทเนี่ย
นู่นต้องถามแม่บ้านเขาผมไม่ค่อย
ได้ห้าพันเลยนะ
ฮะ
นะก็ก็เฉลี่ยสามถึงสี่พันบาทนั่นแหละนะ
มีดละ ครับ
สบายมากสองคนตายายด้วยนะแล้วเวลาทำสวนนี่พ่อทำคนเดียวหรือว่าต้องจ้างคนอื่นหมด
คนเดียว ไม่เคยจ้างใครเลย
ไม่เคยจ้างใครด้วย
ไม่เคยเลยแม้แต่บาทเดียวไม่เคยไม่เคยเลย
<laughs> เป็นไง เป็นไง
ทำเอง
คนหนุ่มๆนะครับที่ดู YouTube ผมอยู่นะครับที่อายุยังไม่มากนะครับ อย่าไปคิดท้อนะครับว่าเอ้ยเราทำมันอยู่คนเดียวจะทำยังไงหลายคนคอยมาถามผมอยู่เรื่อยผมบอกว่าเนี่ยครับมันอยู่ที่ มันอยู่ที่ตัวเราเองครับว่าเราจะทำแบบไหนวิธีการทำสวนทำแบบไหน มีเครื่องมือที่ทันสมัยสักหน่อยนึงนะครับมีเครื่องทุนแรงสักนิดนึงมันสามารถทำได้ นี่คุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับพ่อปีนี้
หกสิบเจ็ดฮะ
หกสิบเจ็ดคุณแม่อายุหกสิบห้าแล้วยังทำสบายๆด้วยแล้วผมดูสุขภาพท่านก็แข็งแรงไม่เหนื่อยด้วย
หกสิบห้า
ผมนี่ยังยังจะแพ้ท่านด้วยซ้ำไปเนี่ย
เนี่ยตัดหญ้าเนี่ย
เห็นไหม
เพิ่งขึ้นมาจะตัดหญ้า
นะพ่อครับ
อืมสายสะพายยังอยู่อยู่เลยเนี่ย
ยังอยู่อยู่สายสะพายยังอยู่เลย
สายสะพายตัดหญ้ายังอยู่นี่เนี่ยดูเครื่องเนี่ย
ยังอยู่
นี่สายสะพายนี่เครื่องตัดหญ้านะครับแต่ว่าท่านเอาถอดเครื่องออกไปแล้วนี่พิสูจน์ให้เห็นเลย
อืม อืม ของแท้
แล้วดูคุณภาพดอกแล้วอยู่กับธรรมชาติมันสดชื่นมันไม่มีอะไรที่ว่าเป็นพิษเป็นภัยเป็นโรคกับเรา เห็นดอกไม้บานแล้วก็ชื่นใจข้างนู้นก็เป็นปลาแล้วไปทางนู้นก็ต้นไม้ต้นมะม่วงมีหลายๆอย่างมีบางต้นที่ผมไม่อยากนำเสนออีก <laughs> เป็นความลับ ดีมากๆเลย ดูครับดูทรงดอกของเราโอ้โหนี่ที่เป็นตุ่มเป็นตูมนะครับ นี่มันใหญ่ขนาดนี้ พอก็ติดใจครับอันนี้เป็นเอ่อทองส้มนะครับเกษตรล่ำซำทองส้มวินเทอร์เบอร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับเป็นตัวใหม่ของเราซึ่ง ก็ให้คุณพ่อมาปลูกเนี่ยกำลังจะได้ตัดดอกอีกไม่กี่วันแล้วเนี่ย
อาทิตย์
บางทีคนก็บอกว่าเออฤดูหนาวเนี่ยบอกผมฤดูหนาวฤดูหนาวเห็นไหมครับว่าบางทีฤดูกาลเนี่ยมันอยู่ที่เดือนครับมันไม่ได้อยู่ที่สภาพอากาศต้นไม้นี่ผมก็งงว่าเอ๊ะทำไมพอปลูกเดือน ธันวามกราต้นมันไม่เคยโตต้นมันไม่ค่อยสูง หลายคนบอกว่าไม่หนาวนะเฮียมันร้อนนะผมก็บอกว่า ผมก็พยายามจะศึกษาเรื่องนี้อยู่ว่ามันเกี่ยวกันไหมหนาวหรือร้อนเนี่ย แต่บางที ร้อนๆเนี่ยครับแต่ว่าต้นมันก็จะไม่ทรงมันจะไม่เหมือนฤดูฝนเห็นไหมครับถ้าดูฤดูฝนทางฝั่งทางนู้นครับต้นนู้นนะถ้าผมไปยืนนี่น่าจะถึงหน้าอกผมเลย
หน้าอกครับไม่ขาด
ใช่บางทีเคยสูงตัดยากเลยนะพ่อนะ
โอ้โหเปิดเมื่อยโอ้โห
<laughs> เห็นไหมครับบางทีเราอยากให้มันทรงประมาณนี้ดีกว่าเนี่ยประมาณสักเท่านี้นะพ่อ
ครับ
โอ้นี่
นะหน้าอกเนี่ย
ผมนี่แหละนี่
นี่
กำลังสวย
นี่กว่าจะบานก็สูงแล้วเนี่ย
แหละกำลัง
สูงนี่สูงไปเรื่อย
เนี่ยเขายังสูงอยู่เรื่อยๆนะ
ไม่ไม่เตี้ยเพราะว่า
ครับ
เนื่องจากปีนี้อากาศอย่างที่ว่านะครับมันไม่หนาวอ่ะทุกปีมันต้องมีหนาวบ้างปีนี้มันพยากรณ์อากาศบอกว่าจะหนาวจะหนาวหนาวให้เราสองวัน
ครับนั่นแหละ
กำลังจะซักเสื้อกันหนาวยังไม่ทันแห้งเลย ร้อนซะแล้ว
ผมจะตัดผมต้องขมวดอย่างเงี้ยต้องหมดมันงั้นมันพอร่วงไปแล้วไอ้พวกนี้มัน
อ๋อ
หักหมดเสียดายมาโถ
อ่าเห็นไหมครับ อย่าไป
ไม่เอาอ่ะ
เวลาเราอย่าทำเขารุนแรงเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ย มาปุ๊บก็ ตัดใช้ความรุนแรงกับเขา
ใช่ใช่ใช่
ถ้าต้นมันสมมุติว่าดอกมันกำลังไม่ไม่ไม่ถึงกับบานจะได้ตัดได้แต่ว่าเราทำเขาหักไปปุ๊บเนี่ย
หักใช่ใช่ใช่
เขาจะไม่บานละหรือเขาจะเหี่ยวไปแค่นั้นเอง
นี่ยังโตยังโตเยอะเนี่ยเนาะเนี่ยเนาะ
มันก็จะสวย ครับผมโตเยอะเลยครับดอกแน่นกลมมากเลย ผมนี่หาดอกที่มาบานๆแบบว่า เต็มที่เพื่อจะ
นี่ไงนี่ไงนี่นี่ไก่แล้วเนี่ยเนี่ยดอกแม่เฮีย
อืม
เนี่ยเนี่ย
ก็ยังไม่เท่าไหร่
ยังยังไม่เท่าไหร่อันนั้นไม่เท่าไหร่
เพราะว่ามันอยู่ตั้งใต้เนี่ย
ถ้ามีดนี้มีดแรกส่วนใหญ่จะจะจะไม่โตเท่าที่ควรนะ
ยังไม่เท่าไหร่ครับพ่อ
ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอออย่างเงี้ย
ใกล้ๆ เนี่ยยังโตเยอะ
โอ้ได้เยอะใจยังอยู่อีกเยอะเลย
ยังโตได้เยอะ
<laughs> ไม่เป็นไร
ชอบ จะให้ผมไปสำรวจสวนไหนนะครับก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe มาครับแล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างครับถ้าผมมีโอกาสก็จะไปเยี่ยมเยียนทุกๆสวนเลย ส่วนนี้ผมมานี่คือปัญหาเขาไม่มีครับแต่ว่าผมมาดูความสุขของเกษตรกรครับที่ได้ทำงานนะครับถ้าไปสวนไหนแล้วเจอปัญหาอย่าไปอายผมครับผมอยากไปเจอ สวนที่มีปัญหาด้วยซ้ำไปผมจะได้ไป ชี้แจงถูกว่าเออสวนไม่มีปัญหานี่เราจะแก้ไขยังไงไอ้สวนที่เขาไม่มีปัญหาอยู่แล้วเนี่ยคือ วิธีการปลูกที่ถูกต้องเราต้องปลูกตั้งแต่ที่แรกครับอย่าไปแก้ไขเขา พอเป็นแล้วเราจะมาถามผมแล้วว่าจะแก้ยังไงนี่มันยาก ทางที่ดีคือหนึ่งนี่ครับ แปลงเราต้องให้มันเปี้ยเลย ระยะทางเดินช่องทางครับระยะการปลูกต้องให้มันพอดีแนวแนวแนวแถวตรงๆครับแล้วก็ เอ่อ ทางเดินเนี่ยต้องให้สะอาดอย่าให้มีวัชพืชแถวนี้เขาอาจจะมีวัชพืชอีกแบบนึงแถวบ้านเราจะมีวัชพืชอีกแบบนึงนะเราต้องกำจัดเขาให้หมดถ้าเรากำจัดวัชพืชได้เนี่ย ดินเรามันจะไม่แน่นมากครับหญ้าเนี่ยมันทำให้ดินมันแน่นพอดินมันแน่นนี่รากเราไม่เดินต้นมันก็จะไม่โตบางคนผมไปเยี่ยมสวนพ่อ ต้นเท่านี้หญ้าก็เท่านี้แหละแล้วมันจะโตยังไงวะพ่อ
ไม่โต
มันโดนหญ้ามันกินเก่งกว่า
ครับ
มันแย่งอาหารเราไปหมดแล้วมันไม่มันไม่โต
ครับ ใส่ปุ๋ยก็ไม่ได้กินแล้ว
ไม่ได้ครับหญ้ามันกินหมด มันสู้เขาไม่ได้ แล้วเวลาพ่อรดน้ำรดยังไงครับเนี่ย
เห็นเรือครับเรืออยู่นู่นไง
แล้วก็พ่นออกสองข้างใช่ไหม
พ่นสองข้างเลยไป
โอ้อย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับ
แหมเดี๋ยวเราต้องเห็นตอนพ่นน้ำซะหน่อยละ
เรือจอดอยู่นู่น เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้
พ่อเดี๋ยวผมจัดการให้ดูหน่อย เดี๋ยวขอไปถ่ายข้างหลังนิดนึง นี่ครับตลอดแปลง ผมชอบวิธีการขึงวิธีการขึงตะข่ายเนี่ยครับมันจะเป็นวิธีการของภาคใต้ครับมันจะขึงกันบ่อย เนี่ยครับ ตัวผมเองเนี่ยพูดจริงๆว่าผมก็ไม่ได้ถนัดเรื่องการขึงขึงตะข่ายเท่าไหร่ผมคิดว่ามัน มันยุ่งยากแต่พอมาฟังพ่ออธิบายฟังนี่มันไม่ยากเลย เหมือนกับว่าเราปูไปก่อนมันมันขนาดเท่าไหร่นะพ่อตัวนี้ขนาดความกว้างที่เขามีขายเขามีขายหลายขนาดไหม
เขามีแค่เบอร์สิบหกเรามาตัดครึ่งเอา
เบอร์สิบหกมาตัดครึ่ง
ครับมาตัดครึ่งเอาแล้วก็ร้อย
ตัวนี้แสดงว่าพ่อต้องตัดครึ่งอีก
ร้อยครับแถบเดียวก็เสร็จแล้ว
แล้วแล้วตอนตัดมันไม่วุ่นวายกันไปหมดเลย
ไม่เลยไม่ไม่เลยไม่มีการยุ่งเลยเดินถึงตรงนี้เลย
อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนจะต้องมา
เนี่ยถ้าแถวนี้อย่างนี้ต้องถอนทิ้งนะ
มาดูวิธีการ แต่ตัวนี้ครับส่วนมากมันจะเป็นเขาเรียกโรคเหี่ยวเขียวตัวนี้ถ้าเป็นถอนไปเลยครับพ่อ ถอนไปเลยครับ พ่อเขามีดีอย่างหนึ่งคือถอนปุ๊บแล้วก็มีปลากินเนี่ยมันทำให้ไม่มีเศษ
อืม
เศษเหลือ
ไม่ ไม่เหลือเลยกำจัดเกลี้ยงเลย
ดูดิ ปลาก็ยุบดับยุบดับนี่ปลาโตด้วยดาวเรือง ตักขึ้นมาจะสีเหลืองหรือเปล่าในปลาเนี่ย ตัวทองขึ้นมาเลย
ดูมันกิน
โอ้ยเป็นเดี๋ยวรถน้ำเมื่อเช้านี่
เป็นโรคครับทีนี้ มันจะเป็นไม่มากหรอกแปลงนึงอ่ะ
นี่มีมีแค่นี้
เป็นประมาณห้าต้นสิบต้นนี่แหละบางคนถ้าเห็นปุ๊บผมแนะนำให้รีบถอนเลย
ถอนออกสะดวกที่สุด
ถอนออกดีที่สุดไม่ต้องรักษา
ไวที่สุด
ถ้าให้ดีนะบริเวณนี้มันเคยเป็นเนี่ยพอเอาปูนขาวมาโรยนะ
ผมโรยทุกครั้งนะ
เนี่ยโรยไปเลยครับ
ครับครับ
แล้วมันจะมันจะไม่ค่อยเป็น เอาละครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวคุณพ่อจะโชว์วิธีการรดน้ำในคลองให้ท่านดู หลายๆท่านอาจจะเป็นเรื่องที่ ปกตินะถ้าบ้านคลองลักษณะนี้จะพ่นอย่างนี้แต่ผมเห็นหลายครอบครัวนะครับคือใช้ระบบตักเอา
โอ้โห
ใส่กระบวยพ่อ
อ๋อใช่
ตักใส่กระบวย
ใช้ไม้ยาวๆตัก
ใส่ไม้ยาวตักกระบวย
ไม่
ตัก
อันนี้เหนื่อย
ว่าเหนื่อย
ผมว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเรามี
เครื่องทุ่นแรง
เครื่องทุ่นแรงเนี่ยมันจะทำให้เราไม่เหนื่อยแล้วไม่ท้อ
ไม่เหนื่อย
ถ้าเราทำแบบนั้นบางทีมันท้อ
ไม่เราใช้โครงใช้แคงแบบนั้นรถนั้นมันเวลามันใช้เวลานานใช่ไหม
ใช่มันนานแล้วมันท้อ
มันท้อ
มันเหนื่อยดิ
มันเหนื่อย
เราไปใช้ลูกใช้หลานไปทำงานเนี้ยมันหนีหมด ถ้าบอกว่าถ้าบอกให้หลานมาขับเรือพ่นให้หน่อยที่เออมันมานะเพราะมันถือว่าสนุกด้วย
มา สนุก
เออถ้าไปใช้มันตักกระบวยเนี่ยมันหนีเลย มันหนีเลย โอเคครับเดี๋ยวผมจะให้พ่อเขาสาธิตวิธีการเดินเรือให้สักรอบหนึ่งถ่ายคลิปแล้วครับผม ชอบคลิปนี้ครับกดไลค์ให้คุณพ่อเจริญด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ เก่งว่ะ ยอด ทำงานง่ายเหลือเกินนะ
เขาเขาจะมีแผนกเขาจะเป็นแผนกฟันหลุมแล้วก็ถึงไข่ฉันน่าจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นแผนกตัดคัดดอก
อืม
ฉันจะแบ่งหน้าที่กันทำ เพราะว่าเจ้านี้ก็จะคัดดอกไม่ได้